เอาละครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Avabel Online part ที่สองแล้วนะครับผม อ่า วันนี้ผมที่กลับมาเล่น Avabel เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันอยากเล่นครับ มีเพื่อนชวนเล่นนะฮะ ก็ อ่า จะมาวันนี้ผมนัดเพื่อนเอาไว้เมื่อกี้เลยนะ เขาบอกให้เป็นผมไปรอที่ เขาจะไปรอผมที่ชั้นสองอ่า เออ เออ แล้วผมก็กำลังจะไปชั้นสองแล้วเรามาเล่นด้วยกันเลยแล้วกันนะครับ ไป ชั้นสอง อันไหนวะ อันนี้เหรอ ใช่ โอนไปเลยสองร้อยกลัวอะไรเราเงินเยอะแยะ <laughs> ที่จริงเงินก็มีอยู่หลักแสนนะฮะ มี เอ้ย หรือว่าหลักล้านไม่รู้เหมือนกัน ไม่มั่นใจ หลักแสนละมั้ง อืม แต่เกมนี้เงินมันหาไม่ ไม่ยากหรอกครับ ก็คุณก็แค่เอาของไปขายนะฮะ ไปโชว์แล้ววางขายนะครับ แล้วก็ได้เงินแล้ว แล้วขึ้นอยู่กับราคาที่คุณตั้งว่าจะสามารถ เอ่อ ตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่คนจะซื้อหรือเปล่าก็นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เออ ไม่เป็นไร เรามาชั้นสองละ ทำไมต้องให้มาชั้นสองวะ ไม่เข้าใจ ไม่รู้เหมือนกัน มาก่อน พวกนี้มัน มันกระจอกไปหมดแล้วว่า นี่ทีเดียว ทีเดียวรู้เรื่องเลยฮะ เอาเอา เออ นี่ นี่ตัวอะไรวะ ตัวพิเศษ เยโดมันดูแปลกๆนี่ฮะ สวยดี อุ้ยเหี้ย พลังไฟว่ะ ตีกูไม่เข้าหรอ <laughs> ตีแค่หนึ่ง ยามา แหยม ทำเป็นแหยม ตาย ตายได้แล้ว กูว่าแม่งบั๊กนะ เห็นปะ เน็ตกากนะฮะทำไมต้องให้มาชั้นสองไม่เข้าใจ มาตีบอสหรืออันใด นั่นไงบอส พูดถึงก็เห็นเลยฮะ เราต้องเข้าไปบวก ใส่มันเลย นั่นแหละ เผาแม่งเลย เออ เฮีย บอสตีกูเข้าแค่หนึ่งไอ้ควายเอ้ย นี่เจอกูตีมึงแปดร้อยกว่าดอก นี่ damage กูแรงมาเยอะ ไอ้บอสเลย สมัยก่อนนี่ แกนี่ถือว่าเก่งมากนะ ทำข้าตายตั้งเป็นสิบสิบรอบเนี่ย พอเจอรอบนี้กูชนะมึงแบบขาดลอยฮะ ทำไรอ่ะ <laughs> โอ้ตีเข้าดอกละ damage ดอกละหนึ่งไอ้เหี้ยกากที่หมายเลย อ่ามันมีมีหลักหลักอื่นมาแล้วอือ ไม่คามือคลนามือกูหรอกแค่นี้ไม่ อะไรอะไร มันไม่เลย ไม่ตาย ไอ้ ไอ้บอสกากเกียนเอ้ย ไม่ยังไม่ยังยังไม่หยุดยังไม่ยังยัง ยัง ไอ้ใส่ท่า skill ทั้งหมดที่มี สับแม่งไปชิ้นๆเรียบร้อย ได้อะไรเปล่าวะ ค่าบอสนี่น่าจะได้พวก ของที่เป็นถุงๆมั้ง ไม่รู้นี่ได้อะไรไม่มีอะไรเลย อืมช่างมันครับไปละคาบอสแล้ว ตายห่าแล้ว เล่นได้ห้านาทีได้รับเจ็ด เจ็ดใช่เหรอ เรียบร้อยครับผม มันบอกให้ผมรอชั้นสองใช่ไหมวะ อยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลยฮะไม่เป็นไร อ๋อตีผิด เออ ไอ้แม่งเลย ดอกละที ไม่เอา ไอเทมเต็มแล้วก็ช่างแม่งเถอะ ความแข็งแกร่งของข้าที่มีนั้นมันเยอะกว่าที่เจ้าจะรับรู้ นี่ สะกิดเท่านั้นสะกิด สะกิด สะกิดคนละทีเออ เออเออ ไปแม่งไอ้ไม่โดน สับสับไปชิ้นๆไม่โดนอีกจิ้งจกเวน อะไรแล้ว ฆ่าง่ายชิบหายเลย โอ้เกะกะ ไปแล้ว ไม่เห็นมันเลย ถามดีกว่าอยู่ไหนแล้ว ส่งเมลส่งเมล เข้าเกมได้ยังวะ อยู่ไหน แล้ว ส่งให้นี่ครับ โอเค ส่งมาเลย ส่งเมล ไอ้ยะ โอเคแล้วก็มาตีจิ้งจกต่อ อ่ะเหมือนจะเห็นแล้วฮะ โอเค เย้ เอ้านี่เราใช้ตี้กันแล้วเหรอ โอเคเราเราไอ้นี่แล้วใช่ไหม เป็นปาร์ตี้แล้วกัน โยโฮ รู้ตัวหรือเปล่าว่าได้ออก ออกออก YouTube <laughs> ไม่เอาไม่เอาครับเราไปดีกว่าถามเขา ไป อ่าไปไหนดี ตอบเร็วๆสิเฮ้ยกูว่ามึงโทรคุยกับกูได้ไหมเนี่ย เน็ตไม่เดี๋ยวเขาบ่นเขาว่าเน็ตเขากากครับเพราะว่า เขาโทรคุยกับผมมันไม่ได้นะเน็ตเขากากเกินนะฮะ ตีแม่งคนละทีไม่เป็นไรอีกบั๊กไอตัวเอ้ยตัวนี้เวลยี่สิบห้าเหรอ เฮ้ย โหดนะมึงโหดนะมึง ตัวพิเศษนะฮะมันจะมีตัวแบบเนี้ยเวลเยอะๆในชั้นแต่ละชั้นนะฮะ เอามึงไปไหนวะไปรอชั้น ข้างบนเหรอ มึงก็อึดจังเลย เดี๋ยว โอเค เกะกะเว้ยตีแม่งดอก ชั้นสิบสาม ละกันเก็บทำทำ quest อ๋อได้ครับ เอ่อ กูก็ เออใช่ ยังทำไม่เสร็จ เลย เฮ้ย เสร็จกูเขียนผิด ขึ้นไป ทีละชั้น ละกัน เยี่ย <laughs> สนุกครับกู มันมันจริงเลยครับ Avabel Online เนี่ยสุดยอด กี่นาทีวะ ไม่บอกด้วยอ่าช่างมันเถอะ หรือว่าบอก ไม่รู้ไม่ได้บอกครับแบตเหลือยี่ แบตเหลือยี่แปดนะฮะ ใช่วะนี่คือสองนี่คืออะไรวะไม่รู้เหมือนกัน สุดยอดครับสนุกสุดๆอ่ามาแล้ว เข้ามาแล้ว แวะตีจิ้งจกหน่อย ไอ้ยะ มันนี่ดิโอ้โหกาที่หายเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่เอา ตีแม่ง อ่าไม่มาอีกวะ เหมือนกำลังจะมานะครับ ฟ้องกันบน สอบอะไรบ้างไม่รู้อีกเหรอพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมสอบแล้วนะครับก็หวังว่าผมคงจะสอบได้นะทุกคนก็ช่วย ภาวนาให้ผมสอบได้แล้วกันนะครับ ไปไปตายหมด มีบอสเปล่าวะ อยากจะไฟกับบอสแล้วกัน จิ้งจกเวน ไฟกับบอสนี่เป็นอะไรก็หนุกนะ เวลเวลห้าเวลห้า อ่าแม่งเน็ตกากจริงด้วยแม่งขนาดนี้ยังขึ้นมาไม่ได้เลย เรียบร้อย ตีแม่งเลย เกิดพอดีนะมึง ไฟอะบอสไฟอะบอส อาร์มมาก่อน ไฟคนเดียวรู้สึกว่าจะไม่ไหวว่ะ พนันได้เลย ถึงแม้จะเวลสี่สิบเก้าแล้วก็เถอะ ผมว่าผมก็ยังไฟกับบอสไม่ชนะอยู่ดี ก็เสี่ยงดูแล้วกัน เอาไปตีตัวธรรมดาก่อนนะเดี๋ยวรอไออาร์มขึ้นมาก่อนนะฮะ รอคุณอาร์มพูดเพราะ เฮ้ยเอ้ยกระโดดตีโคตรเท่ เออ เก็บ ซี พี ไว้นะครับ เดี๋ยวมันไม่มีใช้ skill นะ จำได้เลยเนี่ยตอนตอนที่เรายังมือใหม่นะฮะผม ผมนี่ตีชั้นสามยากมากนะขึ้นมาชั้นสามอย่างเดียวเลยเก็บเบลนะฮะแล้วก็ไปตีกับพวก ทำ quest เรื่อยๆแล้วแล้วก็ขึ้นมาชั้นสี่ได้นะ เอ้ยจะอือ เฮ้ยอาร์แม่งเน็ตกากที่หายเลยยังไม่ขึ้นมาอีกเหรอ เป่าแม่งเลย จิ้งจกเวนี่ อะไรเนี่ยรับปะ โอเคร้อยเจ็ด กลับปิดโอเค มายังวะ โอ้โห พ่อมึงเหอะเน็ตมึงกากขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่ามันเพิ่งโหลดครับ ผมว่าแม่งเพิ่งยังเพิ่งโหลดแน่เลยนะ ผมไปตีบอสเลยแล้วกันจะทดสอบดูด้วยว่า อ่าฝีมือผมพัฒนาขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าบอสจะโผล่มาหรือเปล่านะ หรือว่าบอสยังไม่เกิดอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออมีคนเล่นอยู่ชั้นนี้ด้วยเว้ย รู้สึกว่าเวลเขายังน้อยอยู่นะ แต่ผมรับรองว่าเป็นคนไทยครับเพราะนี่เป็นเซิร์ฟไทย มันก็ต้องเป็นคนไทยอยู่แล้วบอกวะกูตีทีเดียวให้เอาไหมน้องนี่หนึ่งทีจัดการเลยน้อง ที่เหลือจัดการเองเลยน้อง ขึ้นชั้นสี่ยังไม่ได้เหรอ โอ้โหแสดงว่ามือใหม่จริงครับชั้นสี่ยังขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวพี่ขึ้นโชว์ดีไหมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รออาร์มก่อน รู้สึกว่าบอสจะตายไปแล้วนะครับไม่ยังไม่เบอร์ ยังไม่เจอบอสเลยอ่ะบอสมันไม่เกิดนะ แสดงว่ามีคนฆ่าบอสไปเร็วๆนี้นะฮะมันก็เลยไม่มี เออ ตีแม่ง เก็บเวลไว้ด้วยครับไออาร์มหลุดปะเนี่ย หลุดหรือว่ามันยังโหลดไม่เสร็จวะแบบ ยังโหลดไม่เสร็จ <laughs> ไอ้เหี้ย ยังไม่มาเลย เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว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  โหมึงคุยกันเยอะแยะ เฮ้ย อาไม่ไม่มาอีกเหรอ นี่กูรีบนะเนี่ยกูรีบ ไม่เป็นไรเราตีไปก่อนครับ ชั้นสาม ชั้น ชั้นแค่เนี้ยเวลกะโหลกมากนะครับ โดน ฟันธรรมดานี่ตาเฮ้ยหมูสีเขียว นี่ไง นี่ไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยบอสเหรอวะ เป็นเหมือนกับเป็นหัวหน้าของ ของที่นี่ยังไงไม่รู้นะครับ เออ เวน อึดอึดกว่าตัวอื่นนะฮะ เออโอเคก็ประมาณนี้มันไม่มีอะไรมากหรอกเนี่ยผมแป๊บเดียวผมก็ฟันตายห่าแล้ว โอ้ damage แค่นี้พ่อไปวัดชั้นเจ็ดยังไม่ได้เลย เออแต่มันอึดอยู่นะ นี่ไง อึดนะนะมึงอึดนะนะ อึดอึดไปแล้วอุ้ยอุ้ยโดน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  ฟัน อีกที ไม่ตายยังต้อง หมูหมู ไม่เป็นไรหมูยังไม่เป็นไรอีก เจอ อีทิมรู้เรื่องเลยมึง ทำไมอาร์มมึงโหลดช้าจังวะ โอ้กูไม่ได้เล่นแล้วล่ะพี่ ไม่ได้เล่นแน่เลย ยังเขียวๆอยู่ข้างบนแมปอยู่เลย ออกมาแล้วเว้ย เย้ โหลดนานจัง โดนตีแล้วกู ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยไอ้ยา เก็บ ซี พี ไว้ดีกว่าตีธรรมดาไปก่อน โอเค เอ้ย อย่าบอกนะเน็ตกากอ่ะ นี่ มา ไอหมูเวน จะทำหมูปิ้งย่างเลยเดี๋ยวคอยดู เออ อะไรอะ บอสเหรอ เฮ้ยบอสเกิดแล้วเหรอ เยสบอสมาแล้ว ตีบอสไหมถามก่อน ตีบอสกัน โอเค ผมว่าไออาร์มกำลังจะวิ่งไปตีบอสแน่ๆเลย ดูจากท่าทางแล้ว มายังเลย มีเปล่าวะบอส ไม่เห็นบอสเลยอะ โอเคโอเคครับมันบอกว่าตีบอสได้โอเค ไหนวะบอสพ่อมึง user อะไรอะ ไม่เจอว่ะไหนเอาบอส ไม่มี บอสไม่เจอว่ะชิบหาย อย่าตีเพื่อนกู อย่าทำอะไรเพื่อนกูนะมึงไปไกลๆจากเพื่อนกู รอ นานเปล่าวะ ตีแม่งเลยโอเค หวังว่ามันคงจะไม่นานนะฮะ เผื่อท่านผู้ชมคนไหนอยากเจอบอสเป็นไงนะฮะ เออ ตีรอเลยมึง ตีรอตีรอ ตีตีรอตีรอ โอ้ฝูงจิ้งจก เอาแม่งตรงเนี้ยปั้งเข้าให้ พวกเองนี่ไม่ได้เศษเสี้ยวของความเก่งของข้าเลยนะ เยี่ย ลุยมันเลยครับพี่ พี่ผมขอนั่งพักแต่ <laughs> ผมเหนื่อยครับ กูเห็นบอสมันจะขึ้นฟองเมื่อกี้นะมันไม่เห็นขึ้นเลย มึงจะบอกให้กูรอก็เถอะ นานเปล่าวะ กว่าจะขึ้นเนี่ย น่าจะนานนะครับผมนั่งพักเลือดเต็มพลังเต็มแล้วนะเห็นไหมเนี่ย โอ้ยลุกไปดูก่อนดิ ลุกไปตีเล่นนะครับ นี่เอ้ย กูกระตุกกระตุกอะไรวะ โอ้ยเหี้ย เหี้ยลื่นเฉยเลย มันนี่ดิ ตีให้โดนไม่โดนละโดนหนึ่งที เออ ใครอยากกล้าแหยมก็มา ใครอยากเจอของดีก็มา ทำไมอาร์ไม่ตอบอ่ะ อืมตีไม่ตายด้วยไอ้เงี้ย เหลือทำไมติดเดียวนะฮะเลือดอ่ะ ไออาร์มันทำอะไรอยู่วะ ชุกวูบล้อปะเนี่ย เออ โอ้ยตีว่าอะไรจะตายกันหมด ฆ่าพวกนี้ก็ตื่นเรื่อยๆฮะ น่าจะนานไอ้เหี้ย โห ตบมือทำเพื่อ โอ้มึงจิตใจเลยเนี่ย โอ้ยกูนั่งรอมึงเลยเครียดเลย เออนั่ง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 เลย เอ้ายืนทำควยอะไรกูยืนบ้าง โอ้ยเหี้ยกูเห็นแล้วกูเซ็ง เอ้ยฟันมากไอ้สัตว์ มันไส้ คนหน้าตาดี คนน้อยจัง เออว่ะ เซิร์ฟนี้มันน้อย อ่า เซิร์ฟนี้คนมันน้อยนะฮะ ต้องเป็นเซิร์ฟหนึ่ง ต้องเซิร์ฟหนึ่งนะฮะ บอกเข้าไปฮะ อะไรจะรอเปล่า เอ่อ ขี้เกียจแล้ว ไม่รอแล้ว ไปเถอะ ไออาร์มวิ่งวิ่งลำนำโลดเลยครับ หืม มึงไม่รอกูเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรยังไงเขาก็ยังไงก็ต้องโหลดช้ากว่าเราเหลือนะครับ ขึ้นไปละชั้นสี่ ไป มันจะได้สะดวกหูบ้าง เพลงแม่งระทึกชิบหาย เฮียชั้นสี่ ชั้นสามเพลงระทึกมากครับ นะ แต่เพลงชั้นสี่ก็ไม่แพ้กันนะฮะ โอ้ เกม Avabel ที่ต้องมีเพลงประกอบแต่ละชั้น โอ้ เพลงจุดเกิดนี่ก็น่ารักไปครับ ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ โอ้เพลงนี้คลาสสิกครับผม เพลงเป็นเพลงแนวช้าๆนะเพราะๆเศร้าๆนะมีเสียงไวโอลิน เห็นไหมสุดท้ายเราก็เร็วของเขาอยู่ดีนะ เราก็ไปตีรอแล้วกัน เฮ้ยนั่งรอมันก็นานไปว่ะก็ ผมก็จะไปตีรอแล้วกันนะ สวัสดีโทโท พี่เตา แหลกจังเลย ไอ้ยะ ลุงนี้ใช้โปรแกรมอีกอันแล้วกันแต่อันนี้มันก็โอเคนะครับไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ เป็นเพราะว่า เกมนี้มันเครื่องผมมันก็ได้แค่นี้อยู่แล้วนะครับ จะไม่ได้หกสิบ เอฟ พี เอส อย่างนี้ถือว่าโอเคแล้วครับมันไม่ได้ ถ่ายมันแหลกแต่ถ้าเล่นจริงๆไม่ได้ถ่ายก็ลื่นนะครับเกมนี้ อ่าชั้นนี้เริ่มจะตียากขึ้นมาอีกระดับเลยนะครับสังเกตดูดีๆนะ โอเคหนึ่งที ปับปับปับ ฟันเข้าไปครับ อะไรเนี่ย ได้รับอะไรอีกอะเจ็ด กี่อันวะ อุ้ยสองอันวะ ห้าร้อย กับ หนึ่งพันโอ้โหเฮ้ยมีคนเล่นเว้ย เฮ้ยมีคนมาชั้นนี้ว่ะ เย้ สวัสดีครับ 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 ฮัลโหล อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตกากเหรอ โห จบเลยครับ อ๋อ เน็ตหลุด อ๋อ อ๋อ โอเค ว่าตกใจเลยครับ อุ้ยนานแล้วมั้งเนี่ย รู้สึกได้เลยครับ รู้สึกว่าผมอัดมาหลายนาทีแล้วนะ โอเค งั้นผมขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับเกม Avabel Online Part ที่สองนะครับ ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อยากให้ผมทำเกม Avabel ต่อก็บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าพี่ครับ พี่ทำเกม Avabel ต่อเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นกับผมก็ทักมาได้นะครับ ใน Facebook ภูมิ PRK TV นะครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม นานนะเนี่ย ยอด